สวัสดีค่ะ พบกับหอมแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้นางเอกของเราจะพาไปทำบุญนะคะ ตอนนี้รอเขาอยู่ค่ะ คนมายังไม่ครบ นี่ระหว่างรอนางเอกของเราก็รู้เขาทำข้าวต้มก่อนนะคะ
โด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 
<laughs> ข้าวต้มโหแหลม
เฮ็ดอะไร
เนื่องจากว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันพระนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเอาไปทำบุญที่วัดค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คุณป้านะคะ คนกลางก็เป็นคุณคุณย่าของพี่หอมนะคะ ข้างๆนี้ก็คือเอาไปนะคะ
เรียนไปยาวเว้ย เรียนไปยาวเว้ย
นี่วิธีห่อ อันนี้เป็นห้องตองทั้งเนี้ย
ตองแข็ง
อ๋อ
ที่นั่นไอ้นานโทรหาเอา
นี่ค่ะตอง
เอาหนานซะด้วย
ตองแคม
เคยเคยไว้กับจ้องโซ่สมมติเราก็จ้าแบบนี้
เล็กๆเอง
เนี่ยแต่เขาไม่กล้า
นี่นะคะนางเอกเราก็มาครบแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ว่าเขาจะพาไปทำบุญที่ไหน นี่ค่ะ
เออมันมาติ๊กได้ไงเนาะ
นี่น้องน้อยนะคะ
มาตาชัวเพิ่นนี่เออมีเจ้ามา
ก็น้องจันทิพย์นะคะ
และอันใหม่มันจะมีอ่อนนะล่ะ
น้องนนทิพย์
มียาวเอาปัน
น้องอามนนไม่ไปนะคะ
ของปตุ้ยมีเออพี่นำน้ำไปต่างมาเออของปตุ้ยมีหนูเฮิมนี่
น้องยามมันนะ <laughs> น้องยามไม่ไปค่ะ บรรยากาศสดใสเหลือเกิน เออสวยมากเลย สาวของเรา
โอ้ จะมาแบบวันแรกนะ เลย หมดหมด เราตัวทุกมันออกมาได้ยัง
ฮะ น่ารัก
ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปนะคะ เอารถไปสองคันค่ะ ก็ต้องขึ้นลอยนะคะ นั่งเยอะไม่ไล่เร็ว รถไม่ขึ้นลอย นี่นะคะ เราก็ออกรถแล้วค่ะ ไปกันเลยว่าจะเป็นที่ไหนสาวๆของเราจะพาไปทำบุญ
เอามาดูจุดเย็นเลย
นี่ออกวันป๊อกมาแล้วนะคะ
นี่พระธาตุตรงนั้น เนี่ยมันต้องอ้อม
เดี๋ยวค่อยถ่ายตรงนั้นก็ได้ ที่จริงเราจะไปพระธาตุตรงนั้นเองนะคะ เพราะว่ามันไม่มีสะพานค่ะ เราต้องอ้อมไปไกลเลย ไปทางกัดเต่านะคะ ชมเส้นทางไปด้วยกันเลยค่ะ
เส้นนี้ส่วนมากจะไม่มีใครมาถ่าย
ใช่แล้วเส้นนี้ส่วนมากคนจะไม่มีคนมาถ่ายนะคะ เพราะว่าเขาปิด ปิดปิดสะพาน ตรงที่ไปเมืองจีนนะคะ
พี่อันแน่ก็ยังไม่มาเลย
ไม่เคยมา อืม โอ้โหท้องฟ้าสดใสมากเลย
เกี่ยวกับเรื่องไอ้นะ
ที่ที่เราจะไปก็คือพระธาตุเรือนไผ่นะคะ นี่ก็คือทางเข้าไปวันเตานะคะ วันเตาน่ำนะคะ ส่วนหมู่บ้านข้างนอกนี่ก็คือว่านเตาเหมือนกัน แต่เขาจะเรียกว่า
เอาไว้
วันเตาหวยนะคะ แต่เข้าวัดเร็วกันอยู่ วัดเขาจะอยู่ที่วันเตาน่ำนะคะ ใกล้ๆน้ำขืนติดกับน้ำขืนเลยค่ะ เขาก็เลยเรียกว่าวันเตาน่ำนะ นี่หมู่บ้านบ้านเตาหวยนะคะ
เดี๋ยวนี่ ที่รับมาเด็ก
นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านติ ถาดนะคะ วัดตินถาด นี่ นี่ตินถาดนะคะ หมู่บ้านนี้ นี่ทางเข้าหมู่บ้านตินถาดไปวัดตินถาดนะคะ นี่ทางนี้ก็จะไปบ้านจอนนะคะ ที่น้องอำนวลยูทูบเบอร์ นี่ก็ยังหางหนองนะคะ หางหนองงึดเนี่ย จะขึ้นลอยตะข่อยแล้วนะคะ ถนนไม่ยังไม่ดีนะคะ เพราะยังไม่เอา ยางมาเท เป็นหิน ทางไม่ค่อยดีนะคะทางนี้ เพราะว่าวันก่อนน้ำท่วมนะคะ ดินมันก็ ไหลไปกับน้ำหมดเลย เหลือแต่หินนะคะ ตรงหน้าข้างหน้านี่ นี่จะเป็นทางไปหมู่บ้านตะข่อยนะคะ เส้นนี้ก็ตรงไปหมู่บ้านป่าจางนะคะ นี่นะคะ เมื่อวันก่อนน้ำท่วมนะคะ หินมันก็เลยออกมาแบบนี้เลยค่ะ
อืมไอ้มอเตอร์ไซค์มันมาครับ
นี่ค่ะ น้ำท่วมดินมันก็ออกหมดเลย แล้วก็เหลือแต่หินนะคะ
ทางรถมันไม่ดี
ที่เชียงตุงเขาจะขับรถ ข้างขวานะคะ ถ้าซ้ายนี่ผิดนะ เพราะว่าทางนั้นไม่ดี ก็เลยมาข้างซ้ายนะ โอ้หิน ออกตัวออกมาเยอะเลย
ดินนี่ไม่โกโกแต่หินอย่างเดียว
ข้าวในนาก็เขียวสบายสดใสมากเลย นี่ก็เป็นทางเข้าบ้านปังนะคะ บ้านปัง หมู่บ้านบ้านปังนะคะ นี่ค่ะ
อ้าวลูก ไอ้คือนึกว่าหินแล้ว
ไปคือมันเก็บปดนะลูก
ว่าแต่ยาวมันเกี่ยวก่อย
นี่นะคะ ตรงนี้แหละค่ะ น้ำท่วมเยอะมากเลย เป็นหินออกมาหมดเลย แล้วก็นาตรงนี้ก็เสียหายหมดเลยนะคะ น้ำท่วม ข้าวก็เน่าตายไปหมดเลย นี่ ข้าวไม่ไล่เลย ตายหมด น้ำท่วม น้ำตรงนี้ก็จะเป็นน้ำขืนนะคะ เขาเรียกสะพานอะไร สะพานตะข่อย นี่ก็คือสะพานตะข่อยนะคะ
ตอนเขาเปิดสะพานยังมาเปิดโลกอยู่ไม่ใช่
ใช่แล้ว
เป็นสาวใช่ไหม
เขา <laughs> เป็นสาวใส่ชุดนักศึกษามาเปิดสะพานนี้
นี่ไงน้ำขืนอะ สายน้ำขืน
นี่เลยค่ะน้ำขืน นี่ นี่นะคะ นี่ก็จะเข้าหมู่บ้านป่าจามนะคะ นี่ก็คือหมู่บ้านป่าจามแล้วค่ะ เลี้ยงหมู อืม ที่มีป้ายอยู่นั่นทางไปยังเฮ้านะคะ นี่ทางไป ยังเฮ้านะคะ นี่ก็เข้าในหมู่บ้านป่าจามแล้วนะคะ
บ้านใคร เป็นบ้านใคร
บ้านแก้ว นี่บ้านป่าจามก็จะเป็นบ้านเกิดของพ่อหนูเองนะคะ เพราะพ่ออยู่ป่าจามค่ะ นี่ก็คือวัดป่าจามนะคะ ป่าจามจะติดกับกระเต่านะคะ แต่เข้าคนละวัดนะคะ นี่ค่ะวัดป่าจาม จะเป็นสองชั้น สวยงาม นี่นะคะ นี่ก็คือ โรงเรียนนะคะ โรงเรียนกระเต่านะคะ นี่ตอนเป็นเด็กก็มาอยู่โรงเรียนนี้แหละค่ะ
เรียนโรงเรียน
มีถึงชั้นสิบนะคะ เรียนที่นี่จบก็ไปต่อมหาลัยนะคะ
ก็คือสื่อสังสรรค์
ถ้าไปตรงๆก็จะไป ถึงกัดบุ้งกัดท่ายนะคะ ถ้าไปตรงๆไปเส้นนี้ ถ้าเลี้ยวก็ จะไปทางที่เราจะไปทำบุญค่ะ อืมก็เป็นกัดเตา กัดเตาวัดกัดเตาธรรมวงศ์ เฮ้ยพุทธวงศ์นะคะ ไม่ใช่ธรรมวงศ์ พุทธวงศ์
แล้วตรงนี้ นี่
นี่ก็วันก่อนเขามาเทลินตรงข้างนี้นะคะ
ก็
วันนี้เขามาเทข้างนี้นะคะ เป็นลินเองค่ะ เขาเทถนนก็ไม่เทเต็มนะคะ เทแค่ตรงกลางมันนิดเดียว นี่ก็หมู่บ้านบ้านกลางแล้วนะคะ นี่ก็คือเขาเรียกว่าหนองหลงค่ะ หมู่บ้าน หมู่บ้านบ้านกลาง นี่นะคะ ทางเข้าหมู่บ้านบ้านกลาง จิ้ว นี่ก็โคเล็ก บ้านกลางเขาจะเรียกว่าโคเล็ก ทางนี้ก็จะเข้าหมู่บ้านยังสอนะคะ ทางนี้ก็เป็นทางไปเมืองยาง เมืองหลวย เมืองยาง เมืองจินอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าไปตรงๆ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านบ้านกอมนะคะ บ้านกอม นี่ทางเข้าบ้านกอมนะคะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านกัดตองนะคะ นี่ค่ะ หมู่บ้านกัดตอง นี่ก็คือทางเข้าหมู่บ้านกัดตองเลยนะคะ เขาปิดหมู่บ้านค่ะ ล้อมรั้วไว้เลย นี่ก็คือหมู่บ้านบ้านไผ่นะคะ นี่นะคะ หมู่บ้านบ้านไผ่ นี่ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านบ้านไผ่นะคะ ที่เราจะไปนี่ไปพระธาตุนะคะ ไปพระธาตุบ้านไผ่นะคะ นั่นก็คือหมู่บ้านบ้านป๊อกนั่นเองนะคะ เพราะว่าใกล้ๆกันเอง มันไม่มีสะพานก็เลยโค้งมาทางกระเต่าเลยนะคะ ไกลมาก ประมาณสามสิบนาทีถึงจะถึง ก็จะเป็นแบบแบบนี้เลย พอขึ้นขึ้นทางนี้นะคะ ไปพระธาตุบ้านไผ่ขึ้นทางนี้เลยค่ะ เขาก็เท เทถนนแล้วนะคะ นี่ มีคนมาทำบุญเยอะมากเลยค่ะ ทางมันจะชันนิดนึง ขึ้นดอยชันมากเลย ว้าว โค้งอีกแล้ว โอ้โค้งมากเลยค่ะ ลอยประสงค์ นี่นะคะก็มาถึงแล้วนะคะ
อืม
ถึงแล้วค่ะ
เอาทางบ้านเฮาลี่นะ ใจแสบ
นี่นะคะพระธาตุวันผายนะคะ เขาจะสร้างอะไรอยู่ ที่เปิดเทสร้างนี่ตาซ้ายอ่ะ
ลงจมเมืองของเขา วันนี้ผมมีโทรศัพท์นี่มัน มันสร้างกันเปลี่ยน
อิมินาตานินามุลาสดาอุปาสกาอุปาสิกาจิโตวนาภิจาสรณาสัพพะโลกิยาโลกุตลาติปาสัมปตินัง ยาวานาหันตาลันติปฏิมากาปัญญาตินังนิปานังปรมังสุขังอาจารย์ในวันนี้ก็หากเป็นเดือนสิบเอ็ดผู้ที่จำเริญขึ้นมาว่าได้เจ็ดคำบำเป็นวันดี สีโสภาใจยมังกรากาตัวยิงกันบาเสดลำเดือดกว่าปัญญามทั้งหลายมวลวันนี้บังเกิดหมายมีอย่างปวกอู้นานหลอดเดิมหยอกนางหอมเจียวลูกยิงที่ว่าหยอกนางแป้งหอมเต้ากาลูกเต้าพ่อแม่พี่น้องวังสายาธิกาทั้งหลายมวล มาถอยเป็นท่านอนาสปะปฏิมาตันทั้งหลายมวลพวกนี้วัตถุตยาตันทั้งหลายมวลพวกนี้มาถอยท่านมหาเจติยาสายของเงาที่ประทับลงจอมเมืองที่นี้ก็เขาสู้เจ้ามีติจานาทิอานุภามาปาลามีแก่งกาไปใจใจ จะไปนานาติสาอนุติสาวันมันตกได้วันออกขอบไปได้วันเหนือก็ดีจงมีติจานาทิอานุภามาปาลามีแก่งกาไปใจใจ สามสิบข้อไปนาสิบข้อไปหลังจากมาไกลมาไกลเสกำบาสุเจ้าที่อยู่นานาติสานุติสาวันวันตกได้วันออกขอบไปได้วันเหนือวันไตวันเหนือวันกลางวันหน้าก็ดีก็ขอสู้เจ้า จงมีพระอานิสงส์อันใหญ่มากนานักนาแดตามหลังพุทธคาถาบาลีว่าสามสิบข้อไปนาสิบข้อไปหลังอย่ามาไกลมาไกลเสกำ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวเมวะอิโตตินังปีตนังอุปกัมปติสิตังปฏิตังตุมากังคีปะเม วาสเมจันตุสัพเพปุเรนตุสังฆาปาจันโตปนะลาโสยถามณิโชติลาโสยถาสัพพิติโยวิวาสันตุสัพพะโลโกวินาสันตุ มาเตภวะตวันตนายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสานิจังพุทธาปจายโน จาตาโลธัมมาวาทันติอายุวันโนสุขังปะลังนิปานังปะละมังสุขังขอปอดงคำเด็กคำแดง และกินนารีดังกินนางที่ปกปักรักษายังประธานหลวงจอมเมืองที่นี้ในนามข้าผู้ทิพย์เลยมา สั่งกุศลานาวนมหาเจติยานี่พระธาตุหลวงจอมเมืองหือปหือปเหืองตันนอขอหือปารมีชูเจ้าสุตันทั้งหลายม้วนไปปกปักรักษายังผู้ดีเลยมาลอมทิพย์ลอมตาลในพระธาตุหลวงจอมเมืองที่นี้จงมีเตชนะเทียนุภาพมาบารมีแก่งกาไปใจใจผู้พอผู้คนทุกน้อยใหญ่ใจยิงสีกำบาบันใจบาบันเหนือสาธุสา
นี่นะคะ
กาทั้งไหนที่แสนไป
สาวๆเราก็มาชมวิว
อ่า อันนี้ยังไปว่าพาถึงที่บอลพัดใจยังเถิดนะ
นี
อ่า
่
ผู้อย่างผู้โยง
<laughs>
เดี๋ยวดีใจเขาคิดเขา
นี่นี่ก็เป็นเส้นทางเมืองยางนะคะ
เขาเฮ็ดกับเขาใน อ่าเขาใช้เฮ็ดต่อ มันได้เขาได้แต่มันขาด
มีสายน้ำขืนด้วยนะคะ
จะให้ดังดีอะไรอย่างดี ตอนเฮ็ดนี้ว่าดีที่เพื่อผมนะ เพราะคือปฏิจารกันนี่ก็แต่เขานี่เป็นพุทธนาบุญยิ่งใหญ่ช่วงหมดนะเออเพราะว่าเขาเมื่อเอ้คนนี้ตั้งตัวอย่างที่เนี่ยนักข้างหูหลวกอันนี้เป็นว่าเป็นการของหูหลวก
กระต๊อบ นี่ก็จะเป็นบ้านป๊อกเองนะคะ นี่ค่ะบ้านป๊อก
ตัวบาที่หูหลวกพอที่ปีนได้ยิน นะเออ
นี่นะคะบ้านป๊อก
เป็นการทิ้งการถูกการสร้างมาขายข้างหน้าขายข้างหน้าอันนี้หูทำขั้นหูปัญหา
นี่ก็คือวัดบ้านป๊อกนะคะ
ปากเกิดมาเรียนจากปากเดียวปากเต่าปากเพชรปากไก่เป็นปากไปยังถึงนั้นนี่เท่นะคนนั้นผมไม่รู้จักอยู่หรอกนะ
นี่ก็คือหมู่บ้าน สวยมาก
เออคนมีความเดือดร้อนกว่าหูหลกที่ว่าเกิดว่าหูหลกเจ้นะเนี่ย
นี่
อันนี้เป็นการเทศศาสนาที่เขามัน
เมื่อก่อนเขาพระธาตุนี่เขาสร้างไว้นานแล้วแต่ไม่มีคนมาอยู่นะคะ
มีไว้ เออ
ตอนนี้มีคนมาอยู่ประมาณสามเดือนนะคะ เขา
เพราะว่า
มาอยู่แล้วก็ดูแลมันก็
จำวันจำขึ้นมาที่เดียวอ่าดีกว่าเป็นเจ็ดคำเดียว
ใสสว่างยังไงไม่รู้ <laughs> รู้สึกมี
อ่าเพียงแค่แปดวันก็ได้เป็นวันปล่อยของเขาอะนะ
ชีวิตชีวาขึ้นมานะคะ
อ่าบอกให้บอกยืดสุขีเพื่อแบบตอนนี้ตัวตัวเรื่องตัวเขาตั้งหูโบมาเนี่ยโบโบโบตั้งโบโย
นี่เขาจะทำ ถาดทรายนะคะ ทำพระธาตุแล้วเอาทราย กองทรายทำนะคะ
อ่ามาขาดตัว
ใหญ่ที่สุดในเจียงเชียงตุงนะคะเขาจะ
บอกให้บอกไม่ ยามขึ้นได้มาขึ้นมาเป็นอะไรในมันช่วยที่ประมาณสิบหกบอกก็ดี
ตานทรายกองใหญ่
เขาบอกว่าจะปีนี้
แล้วก็เขาจะสร้าง
สร้างสามขันเนี่ยที่บอกสามพันบาทบอกช่วย
สร้างศาลาสิบห้าห้องนะคะ
ที่ผู้โดยโลกนากันลงโดยไม่เห็นนะ
แต่ไม่รู้จะสร้างตรงไหนนะคะ
แต่เป็นพระการมันนำเนี่ยเป็นตักตักบอกบอกที่แก่ที่บอกคุณอย่างเดียว
มีคนมา ทำบุญทุกวันนะคะ
เอ่อ เป็นอย่างยากอันนี้เป็นงานไหนว่า
วันนี้เราก็ร่วมมาทำบุญด้วยกันนะคะ
บอกสามช่วยไปยังได้นะ
กับ สาวๆบ้านป๊อกค่ะแล้วก็พี่น้องญาติๆที่ในบ้านป๊อกนะคะ
สามช่วยมาสี่เดียวแก่ที่เกียรติ โอเค อ่าตัวแต่ก็นำมันดูเหมือนกันนะมาดีกว่า
นี่ค่ะ
ที่พระบอกเกียรติบอก
คนที่มาอยู่
นะ ที่แก่เดียว
อ๋อพระ
ถ้ามีนา
อ่านี่โอเคนะ
นี่ค่ะคน
อ่า บอกให้เขาที่นี้ เล่าให้เรา
นี่นะคะ
เราเป็นเราเราเราขึ้น
นาไปก่อนตามเอง
พระลูกนี้ก็มาอยู่ไล่สามเรือนนะคะ
เดี๋ยวไปนั้น
มาอยู่รักษาดูแล
ไปทางนี้ไปทางนี้
ที่พระธาตุวันไผ่นี่นะคะ
เป็นแน่นอนประมาณที่พวกบอกเราพยายามเทช่วย เป็นตามมันช่วย
นี่นะคะเขาก็จะนอนตรงนี้นะคะ
มาช่วย ช่วยสองหมื่น
เป็นห้องโคนะคะ
ก็ตกหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนแปดี
ก็จะม
อ่า
พี่น้องวันไผ่เขามาดูแลนะคะ
ทำมันสองหมื่น แต่เป็นที่ดำ
นี่ค่ะ
อ่าเป็นที่เมื่อเราช่วย
นี่ก็คือพี่น้องวันไผ่นะคะ
อ่าไปก็
มาทำมาก่อกองทรายนะคะ
อันนี้แถมกับ ที่รถกับรถหรือว่าการที่เป็นเหมือนกัน
ก่อกองทราย
อ่าหกแสนเจ็ดหกแสนห้าที่ปีตัวอ้าว
ใหญ่ เท่าพระธาตุเลยค่ะ
ท่านเราอยู่ตรงกันอยู่กับคนหกแสนเดี๋ยวแต่ท่านต้นทางเงินแดงทางประการมาเป็นตัวว่า อ่า
สองช้อนเนาะ
ครับ
มีสองเชนจับจับอะ เอาไปที่มัดเอาเอาเอาใบถุงไว้ก่อนแหละเอาถุงมัดก่อน
ตอนนี้สาวๆของเราก็กำลังจะให้พระอาจารย์ ผูกด้าย ข้อมือให้นะครับ เพื่อที่จะให้เป็นสิริมงคล
ไอ้หนุ่มมาเดี๋ยวบ้าน
ซื้อเกี่ยวเขาอันเนี่ย
เกี่ยวเตอร์เขามันเหลืองจ้ะเหมือนเขามันไข่อยู่
อ่า ดูไปเนี่ย
ดูไอ้หนานตัวเท่าเออ
อ้าวนาเขาพูดไหน พูดลุมปุ่มเลยแม่ น่ะ อะไร เมเขาเปลี่ยนโปเขาเปลี่ยนโปเขาแต่แค่นั้นอ่ะ
เออพอเขาแค่เมเขาแค่นั้น
เขาอยู่กลางอ่ะ
เออ ใช่เออเขาเหอที่ไหนก็ที่นี่อยู่เนาะ
เออ เมเขาเปลี่ยน
จำยางอะไรเดี๋ยว
กลางอ่ะแค่นั้นไม่น่าเออมันก็โอ้เปลี่ยน
เขามาวัดเกาะเขาเลยเขานอนหันนอนสองคืนนะเนาะ
อืม อะไรไม่ยาก็เปลี่ยนไม่ยาทางอุ้มเหมือนกันแหละ
จัง
เออ เอออันนี้
จือเนี่ย จือเนี่ย
นี่นะครับพระธาตุบ้านป๊อก อยู่บนดอยนี่ ยังไม่มีคนมาอุปถัมภ์ลุมลานะครับ ป่าไม้เต็มไปหมดเลย
นี่ตอนนี้เขาก็เลี้ยงข้าวซอยจุ่งนะคะ กินเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้สาวๆเราก็กิน ข้าวจุ่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะกลับบ้านแล้วนะคะ
ก้าวว่าไหนนั่นนะนี่กับไข่
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ